สวัสดีครับ วันนี้ TP Property พาลูกค้าครับมา ในพื้นที่ชะอำนะครับ พามาดู มาชมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ในโครงการพฤกษาปรีชานะครับ อยู่ในเขต ตำบลชะอำนะครับ เป็นบ้านอยู่ในโครงการนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับหนึ่งหก นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ แปดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับ ที่จอดรถจอดได้ ในบ้านนะครับ สองคัน นะครับ หน้าบ้านได้หนึ่งคัน บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมพาเดิน ชมรอบๆบ้านก่อนนะฮะ พื้นที่รอบบ้าน ถือว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะฮะ ด้านหลังสามารถต่อเติม ครัวได้อีกเลยนะครับ เดินได้รอบบ้านเลยครับ บรรยากาศภายในหมู่บ้านก็จะเงียบๆสงบนิดนึงนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านนะครับ อย่างที่ แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ บ้านหลังนี้ สามห้องนอน สองห้องน้ำครับ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูกันครับ เข้ามาในส่วนของตัวบ้าน นะครับ เราก็ พบกับห้องโถงใหญ่ๆเลยครับ เป็นห้องโถงแบบใหญ่ๆมากๆ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอน ห้องแรก ห้องที่หนึ่งครับ ห้องนอน ใหญ่มากครับ เป็นห้องใหญ่ ห้องมาสเตอร์ สามารถ ทะลุ เข้าห้องน้ำได้นะครับ ห้องมาสเตอร์ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ภายในห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องน้ำไปทานโทษครับ เป็นห้องนอนนะครับ ถัดมาครับ ห้องที่สองนะครับ เดี๋ยวไปห้องที่สามครับ ในส่วนนี้จะเป็นห้องที่สามนะครับ ก็จะเท่ากับสามห้องนอนนะครับคุณลูกค้า แล้วก็อีกหนึ่งห้องน้ำครับ บริเวณนี้ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องครัวครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ เรามีหลายออปชันมากนะครับ ที่ให้ลูกค้าได้เลือก ไม่ว่าจะผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับ หรือซื้อเงินสดนะครับ หรือจะ กู้กับธนาคารเราเดินเรื่องให้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ เสียเวลารับชม TP Property ของเราช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากครับ